สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้ครับมาแนะนำกันอีก1คันนะครับคันนี้เป็น Toyota Hiace ครับเป็นปี 2003 นะครับนี่ ใครที่อยากจะได้เอาไปทำรถนอนครับคันนี้พร้อมใช้เลยนะครับ เจ้าของขายเองนะครับ ผมไม่ได้ขายนะนี่ผมแชร์มาให้อีกทีนะสำหรับใครที่มองหารถตู้อยู่นะครับ นี่ รายละเอียดคันนี้เครื่องเป็นดีเซลนะครับนะเป็นตัว 3.0 นะครับเกียร์ธรรมดานะเจ้าของตั้งราคาไว้ที่ 139,000 บาทนะครับ 139,000 บาท Toyota Hiace ครับ นี่คันนี้แต่งมา พร้อมเลยนะพร้อมออกทริปเลยนะครับใครชอบนะแนวนี้ สายออกทริปท่องเที่ยวกางเต็นท์ตามอุทยานต่างๆนะครับไม่ต้องจองห้องพักอะไรประมาณนี้ครับก็ลองดูครับเผื่อจะถูกใจคันนี้นะใครรับราคาได้ก็ลอง ติดต่อไปนะครับนี่ 139,000 บาทนะครับ เดี๋ยวนี้ก็นิยมแบบนี้กันเยอะนะครับนะสำหรับสายที่ ออกท่องเที่ยวต่างๆนะเพราะว่า ช่วงโควิดแบบนี้นะจะไปพักตามที่ต่างๆนี่มันก็ต้อง ยังไงอะ ระมัดระวังกันสูงครับถ้าเราเป็นรถส่วนตัวเป็นรถนอนนะแบบนี้นะมันก็สบายใจไง แต่ว่ามันอาจจะไม่สะดวกสบายเท่ากับนอนรีสอร์ทนอนที่พักที่เป็นห้องนะแต่ว่าพูดถึงความสบายใจเนี่ยคือ 100% ครับเพราะว่าเป็นรถเราเองนะครับ เราอยากจะได้ประมาณไหนเราก็ทำเอานะครับมีงบก็ทำเอาแล้วก็ได้เที่ยวด้วยแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับรถแนวนี้ เดี๋ยวนี้ก็ให้ความนิยมกันมากเลยนะแล้วยิ่งถ้าเป็นรถตู้ตัวที่เป็นขับ4 4 wheel นะครับนี่ยิ่งราคาขึ้นนะถึงแม้ว่าจะเป็นรถเก่านะ รุ่นที่แบบพวกดีลิก้าอะไรประมาณนั้นนะครับมิตซูอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหตอนนี้ราคาสูงมากนะครับยิ่งเอาไปเก็บทำใหม่นี่โอ้โหแพงมากแต่ว่ามันก็สมแล้วครับเพราะว่ารถตัวที่เป็นตู้ขับ4เนี่ยมันหายากนะมันไม่ค่อยเจอครับส่วนใหญ่ถ้าคนเจอนี่ก็จะเป็นคนมีตังค์อยู่แล้วครับนะเราก็ไปทำต่อเพิ่ม ช่วงล่างขับ4ยกสูงอะไรก็ว่ากันไปครับติดอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆนะราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ท่านตัดสินใจครับว่าถูกแพงนะความพร้อมแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกันนะครับก็เราเจอก็นำมาชี้เป้าครับนะใครพร้อมก็ซื้อครับใครไม่พร้อมก็ดูเอาข้อมูลเอาเพลินๆเอาข้อมูลไว้เผื่อเรามีรถ ขึ้นมาวันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับจะได้ เป็นแนวทางได้นะครับ ก็ถูกใจยังไงก็ลองไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ